สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาหลายวันเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าดีครับเพราะว่าเเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับลือคือถ้าลือแล้วมันมีอะไรใหม่เนี่ยก็คงมาเล่าเนาะแต่นี่มันก็ลือแบบวนไปวนมาที่เดิมเอาเป็นว่าเห็นอะไรชัดเจนกว่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันกันละกันนะครับวันนี้ก็เลยหยิบประเด็นของแฮร์รี่แม็คไกวร์นะครับที่เขาไปทำกิจกรรมการกุศลนะครับในค่ายกีฬาช่วงวันหยุดนะครับหรือว่าภายใต้องค์กร Manchester United Foundation นะครับก็ไปสอนฟุตบอลเด็กๆนะครับตามภาพที่ได้เห็นไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นักเตะฟุตบอลนะฮะอาชีพเนี่ยพวกนี้เขาไปที่ไหนนะครับก็จะเหมือนบ้านเราแหละก็จะมีสื่อเนี่ยนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำข่าวก็พาเหรดกันเข้าไปนะครับไปสัมภาษณ์ไปทำข่าวนะครับเพราะว่าแค่นักเตะสักคนหนึ่งนะครับแล้วเป็นนักเตะของ manchesterunited เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวที่แบบอย่างบรูโน่นะครับเซสโก้คุนย่าเอมบูโมใครก็ได้ครับต่อเป็นตัวสำรองเนี่ยใครก็อยากสัมภาษณ์ถูกไหมเป็นเราเราก็คงอยากคุยด้วยก็ไปพูดคุยประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องในแคมป์นะครับปีศาจแดงของแฮร์รี่แม็คไกวร์นั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มี Manchester Evening News อยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือสตีเวนเรลสตันนั่นเองนะครับแน่นอนแหละครับว่าสื่อนี้เป็นสื่อเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่อาจจะเป็น tier ที่ไม่ถึงกับ tier สอง tier หนึ่งหรอกนะครับก็คงจะล่างๆไปกว่านั้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือแต่ว่าเรื่องของการขยันเขียนขยันวิเคราะห์นะครับมีอะไรให้มาอ่านอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ต้องยกให้สื่อนี้จริงๆนะครับแต่ว่าที่ผมไม่สามารถทำคอนเทนต์ทุกวันได้อย่างหนึ่งก็คือว่าสื่อนี้เนี่ยบางเรื่องมันก็เขียนวนกลับไปเดิมนะครับทำให้แบบไม่รู้จะเอาอะไรมาเสนอเพราะเสนอปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกว่าเอ้าเรื่องนี้เล่าไปแล้วนะครับแต่มันเพิ่งเขียนวันนี้นะแต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบเคยเขียนไปแล้วนี้แล้วก็มีอัปเดตเล็กน้อยนะครับก็ รู้สึกว่าจะให้สัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยนะครับในช่องของริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งคนติดตามเยอะมากนะครับก็เป็นแบบ Exclusive นั่งคุยกันราวครึ่งชั่วโมงนะครับมีบางคำถามที่ซ้ำกันด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเปิดหัวมาเนี่ยก็คือเรื่องของเกมแรกก่อนนักข่าวก็เข้าใจไล่เนาะก็คือเอาเหตุการณ์ที่มันสดก่อนนะครับก็คือเพิ่งแพ้อาร์เซนอลคาบ้านมานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวก็บอกว่าก็เป็นเรื่องน่าผิดหวังครับที่ เริ่มต้นฤดูกาลด้วยการไม่มีแต้มนะครับแต่ทุกคนรู้ดีแฟนๆก็ได้เห็นนะครับว่าเรามีรูปเกมที่ดีนะครับแล้วก็ should get something more ก็คือว่าเราควรจะได้อะไรมากกว่านี้จากในเกมนี้แต่นั่นแหละครับฟุตบอลมันก็มีสองด้านและเราก็ประสบกับความพ่ายแพ้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับทุกคนก็เสียดายนะครับแต่ก็ยังคงเน้นย้ำไปแหละนะฮะอันนี้ผมย้ำเองก็คือเรื่องของรูปเกมนะครับที่ ฟอร์มดีกว่านะครับแม้แต่แฟนอาร์เซนอลเองก็ยอมรับนะครับว่า แฟนๆว่า manchesterunited เนี่ยเล่นดีกว่าในวันนั้นนะครับแต่ว่าไม่มีคะแนนออกไปส่วนไอ้เรื่องประเด็นไปกดผู้รักษาประตูไม่ว่าจะเป็นบายินดีแต่ว่าทางกลับกันเนี่ยรายาชกบอลออกมาได้ก็ไม่ต้องมาพูดถึงมันแล้วเนาะคือพูดไปมันก็เถียงกันไม่จบอะนะครับแฟนทีมใครเขาก็ปกป้องทีมนั้นนะครับโดยที่ เรื่องของความถูกต้องในการตัดสินที่เรามาถกกันเนี่ยเขาอาจจะมองข้ามไปนะฮะก็ช่างมันเอาเป็นว่าข้ามประเด็นนี้ไปนะครับก็เป็นเรื่องที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องแรกนะครับพอเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของกัปตันนะครับหรือว่าการส่งผ่านนะครับการเป็นผู้นำนะครับเรื่องนี้ทั้งเรลสตันทั้งริโอเฟอร์ดินานด์นะครับในช่องของเขาเองก็มีการสัมภาษณ์เรื่องนี้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะครับกับบทบาทกัปตันทีมนะครับก็บอกว่ากดดันไหมอะไรไหมก็บอกมันเป็นเกียรติมากกว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องของของความกดดันแล้วก็ชื่นชมบรูโน่นะครับว่ามีภาวะผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมนะครับเป็นผู้เล่นที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็ทีมก็ต้องการเขาอะไรประมาณนี้นะครับกับการกล่าวถึงบรูโน่นะฮะเรื่องสำคัญที่ผมเองก็เพิ่งอ่านแล้วก็เพิ่งรู้นะครับก็ต้องขอบคุณทั้งดูบอลกับแนทด้วยนะครับที่แปลออกมาแต่ว่าที่ผมใช้เวลานานเนี่ยคือดูหลายอันเลยนะครับดูของเรลสตันไปนั่งดูวิดีโอของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับแล้วก็กลับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับบางสื่อก็หยิบแค่บางส่วนอย่าง บี บี ซี เนี่ยก็หยิบแค่บาง part ไปแต่ว่าต้องชม Evening News นะที่ผมชอบเขาเอามาทั้งแบบแทบจะหมดเลยอะ <laughs> คือถามอะไรคุยเรื่องอะไรมาก็ uncut เลยครับใส่มาหมดเลยนะครับก็คือเรื่องของการตั้งผู้นำของทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์หกคนนะครับหกคนนี่ก็ประกอบด้วยบรูโน่กัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันคนก่อนนะครับที่เซอร์ไพรส์มากแต่อย่างว่าแหละนะฮะตอนนี้ก็เฉลยบางอย่าง <laughs> ดิโอโกดาโลคนบ้านเดียวกันที่แฟนๆไม่ค่อยจะรักนะครับนุสแซมาสราวีทอมฮีตันนะครับขาดอีกคนนึงใครวะลิซานโดรมาติเนสเออนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็หกคนถ้าผมเอ่ยชื่อซ้ำขออภัยนะอันนี้อัดก่อนไปทำงาน <laughs> นะฮะก็ จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับเป็นลูกพี่ใหญ่อะไรหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นแข้งที่ได้รับการดูจากวุฒิภาวะจากความเป็นมืออาชีพดูจากความเป็น seniority ในทีมเนี่ยนะครับอโมริมก็เลยเลือกหกคนนี้มาแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนจะต้องเอ๊ะกับดาโลเนี่ยนะเอาไอ้ดาโลเนี่ยนะแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับดาโลอยู่กับทีมมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ลงตัวจริงแบบโอ้โหไม่เจ็บไม่ป่วยเลยซีซั่นที่แล้วนี่มีเจ็บไปแค่บางช่วงนะฮะก็อย่างที่บอกแหละนะครับหลายๆคนก็คงจะเห็นในพวก Main Stand ด้วยว่าเขามีความเป็นมืออาชีพสูงเนาะก็คงจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยคงจะมีความให้เกียรติเคารพนับถืออยู่บ้างแต่ผลงานในสนามก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับคือเอาไว้แบ่งเบาภาระนะครับของบรูโน่ในการที่จะถ่ายทอดที่จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ารับฟังนะครับปัญหารับฟังความเห็นจากเพื่อนร่วมทีมคืออารมณ์เหมือนประมาณว่า สมมติว่าวันนี้นั่งอยู่กับแม็กควายนั่งอยู่กับดาโลนั่งอยู่กับลิซานโดรนะครับแต่ว่าบรูโน่อยู่ตรงนู้นนะฮะก็ต้องเดินไปหาบรูโน่แล้วบอกอ่ะสมมตินะหรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็สามารถที่จะบอกหนึ่งในหกเนี้ยได้เลยนะครับพูดคุยปรับความเข้าใจอะไรก็ว่ากันไปอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะครับมันเป็นเรื่อง ธรรมดาอยู่แล้วที่คนที่ทำหน้าที่ในการบริหารปกครองคนเนี่ยจะจัดตั้งนะครับเหมือน คณะกรรมการเงาลับๆนะฮะของตัวเองขึ้นมาหรือว่าเพื่อซื้อนะฮะลูกซื้อใจลูกทีมหรือว่าซื้อบรรยากาศในห้องแต่งตัวเพื่อการทำงานที่ ที่ง่ายขึ้นที่สะดวกขึ้นแล้วก็ได้รับรู้ปัญหาบางอย่างที่บางทีเนี่ยการที่ตัวเองเอ่อเป็นเจ้านายใช่ไหมถึงแม้จะเป็นคนรุ่นใหม่อโมริมถือว่าเป็นกุนซือหนุ่มมากๆนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าลูกทีมจะบอกกับตัวเองได้ทุกเรื่องถูกไหมหรือว่ากล้าจะพูดทุกเรื่องผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะฮะก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเองขออนุญาตเล่าประสบการณ์นิดเดียวนะครับก็คือตอนที่เป็นทหารเกณฑ์นะครับหนึ่งปีนะฮะตอนนั้นผลัดสองเนาะนะฮะ ผู้ช่วยผู้ฝึกเนี่ยนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกเขาจะเป็นตำแหน่งผู้บริหารนะก็คือรองจากผู้บังคับกองร้อยก็คือผู้กองนะครับก็จะมีผู้กองคนหนึ่งใช่ไหมร้อยเอกแล้วก็ร้อยตรีจบใหม่ถอดด้ามเลยสองคนนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกทหารใหม่นะครับหนึ่งในนั้นเป็นดรจารุพลเรืองสุวรรณนะถ้าใครเป็นคอการเมืองอาจจะเห็นเขานะครับออกมาวิเคราะห์การเมืองแล้วก็เขียนคอลัมน์อันนั้นเป็นผู้ฝึกสมัยผมเป็นทหารคนนี้แหละนะครับที่เรียกผมนะฮะแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนก็ห้าคนพอดีนะครับขึ้นไปพูดคุยแล้วก็ถามชื่อเสียงเรียงนามกันให้ครบว่าใครชื่ออะไรบ้างมาจากไหนยังไงนะครับละลายพฤติกรรมด้วยการพูดคุยอย่างเป็นกันเองก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่า ต่อไปนี้จะเรียกมารายงานประจำสัปดาห์นะครับนึกจะเรียกเมื่อไหร่ก็เรียกนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยในในในกองร้อยการฝึกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรที่เป็นปัญหาเพราะว่าอะไรครับถ้าไปถามจากครูฝึกอ่าถ้าไปถามจาก สิบพวกหมู่พวกจ่าบางทีเนี่ยเกิดปัญหาอะไรกันเขาก็อาจจะไม่บอกถูกไหมเขาก็กลัวโดนเล่นโดนซ่อมโดนว่าถ้าเกิดมีการฝึกที่มันมีการบกพร่องตรงไหนอย่างไรเขาก็จะมาถามจากทหารก็คือผู้รับการฝึกอย่างพวกเราที่เขาอาจจะดูว่าเออไอ้พวกนี้มันพอใช้ได้เออดูแล้ว มีความสามารถในการนำเพื่อนได้นะครับดูจะพอมีทักษะในการสื่อสารนะครับเรียกมาคือง่ายๆว่าเรียกมาเป็นสายนั่นแหละนะครับในการรายงานข้อมูลบางอย่างขึ้นมาสู่ตัวเองเพราะว่าบางทีไปถามจาก ผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งเหนือกว่าเราเขาอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องพอเอออะไรประมาณนี้หรือณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมี ผู้ช่วยครูฝึกก็คือทหารรุ่นพี่เนี่ยแหละนะครับ ในการที่จะช่วยครูฝึกต่างๆฉะนั้นเนี่ย การที่เอาทหารด้วยกันนะครับมาเป็นผู้ช่วยเนี่ยมันก็อาจจะมีบางคนที่เป็นผู้ช่วยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยจริงๆแต่ว่า behind the scene ก็คือเป็นพี่เป็นน้องกับเราถูกไหมเพราะเราเป็นทหารใหม่เห็นอกเห็นใจแต่มันก็จะมีบางคนไงที่อาจจะใช้อำนาจเกินขอบเขตหน้าที่ของตัวเองคือเป็นทหารเหมือนกันแต่พอได้ใส่หมวกเป็นครูฝึกปุ๊บโอ้โหเบ่งใส่รุ่นน้องอะไรแบบนี้เขาก็จะรับรายงานเรื่องแบบนี้ไปแก้ไขปัญหาผมว่าลักษณะเดียวกันนะครับสิ่งที่อโมริมทำก็ก็คล้ายๆกับสิ่งที่ผมเคยเจอนั่นแหละนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องของการตั้ง คนนะครับในการที่จะดูแลแล้วก็รายงานปัญหาสู่ ทีมนะครับในการจะไปบริหารต่อในประเด็นนี้นะฮะ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการแข่งขันภายในทีมนะครับอย่างที่คนทราบดีว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่ออกสตาร์ทกับอาร์เซนอลนะครับคนที่ลงเล่นก่อนเนี่ยเป็นมัทไทส์เดลิกร่วมกับเลนี่โยโรใช่ไหมแล้วก็ อีกคนนึงก็เป็นลุคชอนะครับที่เป็นเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายนะครับซึ่งทำให้แม็กควายต้องถูก drop เป็นตัวสำรองนะครับก็มีการถามถึงเรื่องนี้นะครับแม็กควายก็บอกว่ามันมันไม่ใช่ครั้งแรกอยู่แล้วนะครับที่จะต้องเป็นแบบนี้แล้วเขาเองก็ยินดีที่จะเห็นอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศในทีมค่อนข้างดีแล้วก็มีการแข่งขันกันสูงในทุกตำแหน่งนะครับซึ่งในการแข่งขันสูงเนี้ยก็นับว่าเป็นผลดีต่อทีมซึ่งเขาก็พร้อมอยู่แล้วแล้วก็เขาเองแล้วก็เดลิกเนี่ยต่างคนก็ต่างเคยถูกจับไปเล่นในในตำแหน่งตัวกลางนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางอยู่แล้วแล้วก็เออมันก็ถือว่าเดลิกก็ทำได้ดีนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วเป็นอีกหนึ่งทัศนคติที่ดีนะนะฮะของแฮร์รี่แม็กควายนะครับในสัญญาปีสุดท้ายของเขากับสโมสรซึ่งเขาเองก็ไม่ได้พูดถึงว่าจะย้ายทีมหรือจะอะไรนะครับก็ยังดู happy ที่จะลงเล่นให้กับสโมสรต่อไปนะครับประเด็นต่อมานี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าสื่อเนี่ยได้ถามถึงประเด็นเกี่ยวกับการที่รูเบน อโมริมครับตัดตัวปัญหาออกจากทีมนะฮะตัวที่บางคนอาจจะไม่คิดว่าเป็นตัวปัญหาแต่ว่าต้องเรียกว่าตัวปัญหาละกันก็ไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเจดอนซานโชอเลฮันโดรกานาโชนะครับแล้วก็อันโตนี่นะครับแต่อันโตนี่เองเนี่ยดูจะสร้างปัญหาน้อยที่สุดนะแค่ยังย้ายไม่ได้เออย้ายยังวะ <laughs> น่าจะยังไม่ได้นะนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวนั่นเองจริงๆก็คาราคาซังอยู่ทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าแฮร์รี่แม็กควายเองก็พูดถึงบรรยากาศในทีมหลังจากที่ไม่ได้มีสี่คนนี้นะครับเข้ามาร่วมฝึกซ้อมหรือว่าถูกกันออกจากทีมแรชฟอร์ดก็ไปบาร์เซโลนาแล้วนะครับก็ตอบฉลาดนะฮะเพราะว่าอย่างว่าแหละนะครับการย้ายทีมมันไม่จำเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมเราย้ายไปแล้วเราจะเลิก follow ไอ จี เราจะโกรธเพื่อนนะเราจะแสดงความไม่โอเคกับเพื่อนอย่างชัดเจนเพราะว่าเราจะเห็นว่าเวลาแรชฟอร์ดเนี่ยเขาโพสต์อะไรนะครับบรรดานักเตะเก่าของแมนยูไอ้นักเตะแมนยูปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีไปกดหัวใจไปกดไลค์ให้อยู่นะครับก็มันอาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณบาดหมางกับคนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณบาดหมางกับผมด้วยนึกออกไหมไม่ใช่ว่าเอ้ยเองทะเลาะกับนายแล้วก็ทะเลาะกับข้าด้วยข้าเป็นลูกน้องก็อาจจะไม่ใช่มันก็คือความเป็นเพื่อนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของอาชีพที่มันต้องแยกกันประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแม็กควายเขาก็ตอบฉลาดนะเขาก็ตอบแบบไม่แตะชื่อไม่แตะเลยว่าสี่คนนั้นเป็นอะไรยังไงเขาก็แค่ตอบไปเลยว่านะตอนนี้ บรรยากาศในการฝึกซ้อมนะครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันดีมากนะครับมันมีการแข่งขันกันในทีมนะครับแล้วก็ มุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานให้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีการลากย้อนไปว่าก็เห็นใจนะครับทีมงานของรูเบน อโมริมในการเข้ามาในช่วง ฤดูหนาวที่ผ่านมาเนาะสำหรับครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้มีเวลาในการฝึกซ้อมเตรียมทีมในช่วง pre-season ก็คือไม่ได้มีเวลาในการสร้างทีมเหมือนตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกยูโรปาลีกตรงนี้แม็กควายก็เหมือนจะชี้ออกมาว่าณตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยนะครับเหมือนอโมริมเนี่ยเน้นไปที่ถ้วยยูโรปาลีกมากกว่าแล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่เคยมีทีมที่ลงตัวเลยนะครับแล้วก็จบฤดูกาลแบบ พอยูโรปาลีกไม่ได้แชมป์เนี่ยนะครับกับการที่มันไม่เหลือถ้วยอะไรให้ลุ้นเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างไร้แรงจูงใจแล้วก็ยากลำบากนะครับในการลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่สื่อออกมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จับหลักๆได้บางอย่างว่าโอเคการไม่มีนักเตะที่ ดูจะหมดใจให้กับทีมแล้วเนี่ยบรรยากาศในทีมมันก็ดีขึ้นเรื่องของความ toxic หรือว่าการที่จะมาชวนคุยเรื่องที่มันไม่โอเคเกี่ยวกับบรรยากาศในทีมเนี่ยมันก็หายไปนะครับแล้วก็พูดถึงฤดูกาลที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายมันคืออะไรแต่สุดท้ายเราก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับก็เลยชวดไปแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมรู้สึกชอบมากแล้วก็เห็นด้วยก็คือเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาก็มีการแนะนำนะครับคือคำถามเนี่ยชงให้เขาแนะนำการใช้โซเชียลมีเดียกับนักเตะรุ่นน้องนั่นแหละนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ สามสิบสอง แล้วเขาก็บอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปิดอ่านคอมเมนต์แย่ๆได้นะครับเปิดดู ดี เอ็ม หรือว่า direct message เนี่ยแย่ๆได้รับมือกับเรื่อง toxic แบบนี้ได้โดยที่ สบายๆนะครับไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับแน่นอนว่าสบายโคตรๆครับเพราะว่าถ้าใครจำกันได้นะครับว่าแฮร์รี่แม็กควายตั้งแต่ยุคโอเล่ยุคเทนฮากนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นกองหลังจอมมีมจอมคอนเทนต์มาก่อนนะครับคือผิดพลาดและไอ้ช่วงที่เขาผิดพลาดหนักๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยโดนโอ้โหปล่อยคลิปล้อนะครับทำภาพล้อเลียนนะครับเรื่องเสยผมอะไรก็แล้วแต่จนครอบครัวของเขาจนคุณแม่เนี่ยต้องออกโรงมาโพสต์มาปกป้องลูกชายของตัวเองนะครับแต่เขาเนี่ยก็รับมือแบบนักเตะตั้งแต่สมัยยุคนู้นนะตั้งแต่เราจำความได้นะครับยุค เก้าสิบ หรือจนผ่านมาก็คือปิดปากเงียบครับไม่ตอบโต้ไม่พิมพ์ตอบไม่เอ่ยปากตอบไม่อะไรทั้งสิ้นครับก้มหน้าทำงานอย่างหนักต่อไปจนกระทั่งกลายเป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็กลายเป็นกองหน้าจำเป็นที่ทำประตูได้นะครับในหลายๆเกมสำคัญนะครับบางเกมนี่เขาบอกว่าส่งแม็กควายลงเป็นกองหน้าแทนฮอยลุนน่าจะดีกว่าบางบอลฉลาดกว่าเล่นลูกกลางอากาศเก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่แฮร์รี่แม็กควายคนสู้ชีวิตนะฮะผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในแบบอย่างที่ดีกับเด็กๆนะครับแล้วก็นักเตะรุ่นน้องหรือจะเป็นเพื่อนๆในทีมก็ได้ครับในการใช้โซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับคือแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาอ่านได้สบายนะครับในวัยนี้แต่ว่าเขาก็บอกกับน้องๆบอกกับทุกคนนะครับว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับในด้านไม่ดีเนี่ยก็คือมันก็เป็นพื้นที่ toxic เป็นพื้นที่ที่คุณอ่านแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันสามารถทำร้ายคนทำร้ายจิตใจคุณได้แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสที่ดีนะครับในหลายๆด้านให้กับเราคือถ้าขยายความแบบไทยแปลไทยง่ายๆก็คือว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แย่ๆมันก็ทำร้ายคุณได้ครับแต่ว่าในด้านดีเนี่ยคืออะไรครับการทำมาหากินไงใช่ไหมเพราะว่านักฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยนะครับทั้งเขาทั้งเอเจนต์นะครับหรือว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลเขาเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับเช่นโพสต์ ไอ จี ทีนึงนะครับรับงานสินค้าหรือรับงานสปอนเซอร์มาได้โพสต์ละเท่าไหร่ก็ลองคิดดูกันเอาเองถูกไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการโฆษณามากกว่าสื่อกระแสหลักในยุคก่อนอย่างวิทยุโทรทัศน์หรือว่าสิ่งที่เราเห็นบนบิลบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมากกว่านั้นเยอะแล้วก็ contract แบบมืออาชีพเนี่ยนะครับแบบระดับนักเตะระดับลีกระดับโลกเนี่ยเอาโอเคแม็กควายอาจจะไม่ใช่นักเตะระดับโลกแต่ว่าลีกระดับโลกอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะของ manchesterunited นะครับหรือทีมอื่นๆก็ตามเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะฮะเปิดโลกเปิดอะไรทำมาหากินได้สบายมากกว่าแค่ค่าแรงในสนามซึ่งมันก็มีส่วนสำคัญครับในการที่จะ ช่วยให้นักเตะคนคนนั้นเนี่ยมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมหรือว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ในการขายต่างๆแต่ทีนี้เนี่ย คำแนะนำของเขาเนี่ยนะก็เหมือนกับที่ผมพยายามคอยพูดในเวลาพูดหลังไมค์เนาะพูดคุยกับเพื่อนพูดคุยกับทางรายการวิทยุก็คือว่า เเวลาที่คุณแพ้เนี่ย คุณไม่ต้องเปิดไปดูหรอก เออนะครับเขาห่วงนักเตะรุ่นใหม่ว่าเวลาที่คุณแพ้เนี่ยนะครับอย่าไปเปิดดูเลยไอ้พวก direct message ใน ไอ จี หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่า คอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องส่วนตัวของตัวเองหรือว่าของสโมสรครับคือ จะยังไงดีฮะยิ่งเวลาทีมอย่างแมนยูแพ้นะฮะเราไปลองลองไปเปิดคอมเมนต์ดูดิใช่ป่ะคนกดขำกี่คนคนเข้ามาล้อเป็นมีมกี่คนแต่คนที่ จะพูดหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยมันจะมีสักกี่คนแล้วกว่าคุณจะเลื่อนเจอถูกป่ะคุณเจอคอมเมนต์แบบไหนก่อนเยอะแล้วถ้าคุณเป็นนักเตะเป็นตัวคุณเองที่โดนด่าเงี้ยอ่านไปยังไงก็มีแต่จิตตกนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็พูดเหมือนกันนะว่า ทางที่ดีที่สุดนะของนักฟุตบอลเนี่ยนะครับในการที่จะรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้นะฮะ คุณมีค่าเหนื่อยเรือน เรือนแสนปอนด์ต่อวีคใช่ป่ะ ตีเป็นเงินไทยเป็นเงินล้านอยู่แล้วนะครับคุณจ้างแอดมินเถอะ สบายๆเลยใช่ป่ะจ้างแอดมินที่จะคอยดูแลโซเชียลมีเดียให้คุณนะฮะสั่งคำสั่งกฎเหล็กเป็นผู้มืออาชีพเขาทำได้อยู่แล้วจริงๆคุณไม่ต้องสั่งเขาก็รู้ถูกไหมเออจะ พี อาร์ คุณในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย week หนึ่งกี่โพสต์กี่อะไรกี่ story กี่ reels ที่จะลงแล้วก็อาจจะสั่งเน้นเด็ดขาดเลยว่าไม่ต้องตอบโต้คอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นโพสต์ปุ๊บใครจะด่าใครจะอะไรมาปล่อยเลยปล่อยเลยนะครับแล้วตัวเองก็ไม่ต้องอ่านตัวเองจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบนั่งโพสต์นั่งวุ่นวายกับอะไรใช่ปะแล้วก็กลายเป็นว่าเอ่อเสียสมาธิกับการต้องมาอ่านคอมเมนต์แย่ๆนะครับเอออะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่านักฟุตบอลอาชีพซึ่งมันต้องใช้สมาธินะครับแล้วก็โฟกัสกับการฝึกซ้อมกับการเล่นมากๆเนี่ยไม่เหมาะจริงๆนะที่จะเล่นโซเชียลมีเดียด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ดีจากปราการหลังนะครับของทีมเรานะฮะก็คือแฮร์รี่แม็คไกวร์นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับจากที่ ดูบทสัมภาษณ์โดยรวมนะครับอันนี้เขาพูดใน รายการ Talk กับริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยประมาณหนึ่งเหมือนกันนะส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่า ใช้คำว่า hate เลยนะเหมือนกับทุกทีมเขาก็แฟนๆทุกทีมเขาเกลียด manchesterunited หมดแหละในอังกฤษนะครับก็คือเวลาที่แมนยูแพ้เนี่ยนะครับคอมเมนต์หรือว่าสื่อหรือว่าอะไรมันจะค่อนข้างถาโถมมันจะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงดังนั้นเนี่ยการเป็นนักเตะของ manchesterunited เนี่ยเมื่อคุณแพ้มันเป็นเรื่องยากเสมอนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่แฮร์รี่แม็คไกวร์ได้พูดถึงนั่นเองอ่ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้นะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดมาคิดว่าจริงแค่ไหนถนอมใจมั้งหรือมันมีแง่คิดอะไรที่สามารถนำไปต่อยอดได้อันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับส่วนวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนเจอกันที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio กับรายการ Sport Guide นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ